สวัสดีครับ พบกับผมชินคนเดินดินนะฮะ วันนี้นะฮะพี่น้องครับ ผมก็จะให้พี่น้องดูคลิป เกี่ยวกับเด็กรับประทานอาหารนะฮะ พี่น้องก็จะเห็นเด็กส่วนมากจะรับประทานอาหารใช้ช้อนนะฮะในการตักข้าวแล้วก็กินนะฮะ แต่คนนี้นะฮะพี่น้องชมแล้วน่าจะสนุกแน่นอนนะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปชมกันเลยนะฮะ โอเคครับพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องชมคลิปของผมแล้ว พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe คลิปของผมด้วยนะฮะ เพื่อพี่น้องจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะฮะ พบกับผมในวันข้างหน้านะฮะ จากชินคนเดินดินนะฮะ สวัสดีครับ